โอเคก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะคะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับ การเตรียมตัวที่เราจะซื้อบิ๊กไบค์นะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปซื้อบิ๊กไบค์นะคะมากันเลยข้อหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีงานทำก่อนนะคะ เราจะต้องมีเงินเดือนนะคะมากกว่า ค่างวดรถ3เท่านะคะ สมมุติ เราจะต้องจ่ายค่างวดรถนะคะ 5,000 แล้วอย่างน้อยเราจะต้องมีเงินเดือน 15,000 นะคะ งวดรถ 3,000 เราจะต้องมีเงินเดือนอย่างน้อย 9,000 นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ต่อไปข้อ2เนาะ ให้เรา มองดูก่อนว่าเราจะ ซื้อรถมือหนึ่งหรือว่ามือสองนะคะ ให้เราคำนวณ ดูนะคะว่ารถมือสองที่เขามาเสนอให้เราเนี่ยเงินดาวเราดาวไปเท่าไหร่ แล้วก็เงินผ่อนเราผ่อนไปเท่าไหร่นะคะ ก็คิดคูณดูเอานะคะว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยที่เราจ่ายเงินดาวจ่ายค่างวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติราคาสดมัน 200,000 อย่างเงี้ยมือสองเนาะราคาสด 200,000 คำนวณเสร็จปุ๊บรวมดอกรวมอะไรปุ๊บเบ็ดเสร็จ มันประมาณ 300,000 แต่ถ้าซื้อมือหนึ่งมันอยู่ที่ 200,000 ต้นๆอะไรเงี้ยก็ให้เราคำนวณดูเนาะว่ามือหนึ่งกับมือสองนะคะ เราจะ ตัดสินใจซื้ออะไรคำนวณดูมือหนึ่งเราจ่ายค่างวดเท่านั้นเท่านี้ ดาวเท่านี้เบ็ดเสร็จมันแตกต่างกันไหมให้เราตัดสินใจดูเอาเนาะว่าเราจะเอามือหนึ่งหรือมือสองนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่ามือหนึ่งนะคะมันดีแล้วแหละนะ ต่อไปข้อ3นะคะ CC ของรถนะคะ ให้เรานึกในใจว่าเราชอบรถรุ่นไหนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะคะ
Okay.
บางทีเราออกรถ ตัว150มาขับได้ประมาณ5 เดือนปีหนึ่ง คิดไปคิดมาเอ้ยทำไมเราไม่เอาตัว500 600หรือว่าเอาตัวพันนี้นะคะ ก็ ให้เรา ไปลองขับดูก่อนนะคะ มันจะมีตามศูนย์นะคะ ให้เรา ทดลองขับนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะคะ ศูนย์ Honda ศูนย์ Yamaha ศูนย์ Kawa ศูนย์ Suzuki นะคะ อาจจะมีให้เรามาลองขับดูก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราตัดสินใจเนาะ ว่าเราขับรถรุ่นนี้เรา มันใช่ว่ะมันสุดว่ะมันพอดีกับเราเลยว่ะมันเข้ากับเราอะไรเงี้ย ข้อ4นะคะ การบำรุงรักษาการเช็คระยะการ service นะคะ เราจะต้องมีเงินนะคะส่วนนี้นะคะ เพื่อนำมา service นะคะ อย่าง ศูนย์คาวานะคะเป็นศูนย์หนึ่งที่ ต้องบอกว่าค่า service แพงมากๆเลยนะคะ ระยะ 1,000 กิโล 12,000 24,000 เราจะใช้ เงินเท่าไหร่ในการ service นะคะ อันนี้ก็ให้ เราพิจารณาดูจากเงินเดือนนะคะว่า เราจะจ่ายไหวไหมนะคะ แต่ถ้าเราไม่เช็คระยะนะคะ เราไปเช็คข้างนอกอย่างเงี้ย ถ้าเครื่องเรามีปัญหา ปุ๊บเราจะเอามาเคลมในบริษัทเขาอาจจะไม่รับเคลมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำรถกับศูนย์ของเขาเองนะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ การใช้งานนะคะ ซื้อมาขับในสภาพถนนแบบไหน สมมุติเราขับ ไปทำงานถนนลูกรังถนนมีแต่ดินโคลนฝนตกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่เหมาะนะคะกับการ ขับรถที่มันแพงๆเนาะ มันไม่ใช่แบบพวกเวฟพวกอะไรที่มันลุยไปได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้เราดูสภาพถนนก่อนเนาะว่า เราจะ ซื้อมาใช้งานในลักษณะไหน ถ้ามันเป็นแบบถนนลูกรังมีขี้ตมขี้โคลนเราเอาวิบากดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ อันนี้ให้เราตัดสินใจดูเนาะ
Okay.
คำนวณค่าน้ำมันแต่ละเดือนนะคะ ระยะทาง ไปกับ ที่เราจะ นำรถขับไปทำงานอย่างเงี้ย ไปกับ 20 กิโลเราจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่านี้ คำนวณจากเงินเดือนแล้วปุ๊บเราจ่ายไหวไหม อันนี้นะคะ เงินเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ให้เราคำนวณดูเนาะ ต่อไปนะคะ ทักษะในการขับขี่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ แล้วก็ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ข้อนี้สำคัญมาก ห้ามยืมรถเพื่อนนะคะ เพื่อมาลองขับเด็ดขาด สมมติเรายังไม่มีทักษะในการขับขี่เลยเนี่ย เห็นเพื่อนมีรถนะคะ อุ้ยเพื่อนขับรถมาเรียน เพื่อนขับรถมาทำงานทุกวันแบบ เฮ้ยมันดูเท่ว่ะ เฮ้ยเพื่อนเราขอลองขับหน่อยได้ไหม อันนี้ห้ามเลยนะคะ ไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราขับรถเพื่อนไปชนไปล้มอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะ เสียค่าซ่อมนะคะ บางที ซ่อมแล้วอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมนะคะ เราอาจจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนได้นะคะ เพราะว่ารถบางยี่ห้อเนี่ยก็ ซ่อมแพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะคะ ห้ามยืมรถเพื่อนเนาะ แล้วก็ สำหรับสรีระในการขับขี่ก็ ส่วนสูงอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวว่าคนเตี้ยจะขับรถ บิ๊กไบค์ไม่ได้อะไรเงี้ยตัวเล็กขับบิ๊กไบค์ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวนะคะอยู่ที่ทักษะการขับขี่ของเรานะคะให้เราไปฝึกขับนะคะอยู่ตามศูนย์ Honda Yamaha นั่นแหละที่บอกไปเนาะ ให้เราไปฝึกขับมันจะมีโรงเรียนสอนขับรถก่อนให้เราฝึกให้เก่งก่อนนะคะแล้วค่อย มาขับตามท้องถนนเนาะ แล้วก็ต้องมีใบขับขี่ก่อนเนาะ นะคะเพื่อความปลอดภัย save ตัวเราเอง save พ่อแม่เรานะคะ อันนี้ก็สำคัญมากนะคะ ห้ามยืมรถเพื่อนโดยเด็ดขาดนะคะ ต่อไปข้อ7นะคะ เทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีของรถนะคะมันจะช่วยให้เราขับแบบ ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะมันจะช่วย ในการขับขี่อย่างสมมติรถมี ABS อย่างเงี้ยเราขับ มีรถตัดหน้าเราเราตกใจเรากำเบรกปุ๊บกระทันหันอย่างเงี้ย ABS มันก็จะช่วยไม่ให้ล้อล็อกนะคะ ก็จะช่วย save ความปลอดภัยให้เรานะคะอันนี้เราก็เลือกดูรถเอาเนาะถ้าเรายังขับรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เรา เอาตัวที่มี ABS ดีไหมเนาะมันจะช่วย save ให้เรานะคะไม่เกิดอุบัติเหตุได้เนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เรา อยากจะมีบิ๊กไบค์เนี่ย คิดไว้ในใจแล้วอยากมีอยากมีอยากได้จะซื้อจะเอาแต่เรายังไม่เริ่มต้นสักทีนะคะให้เราหลังจากจบคลิปนี้นะคะให้เราตั้งใจเก็บเงินเลยเนาะ เราตั้งเป้าไว้ว่าเนี่ยปีนี้นะ จะออกรถให้ได้เลยจะเอา คันนี้ให้ได้เลยชอบมากเดือนนี้จะเอา ให้ได้เลยตั้งเป้าไว้เลย จบคลิปนี้เรา ตั้งใจเก็บเงินเลยนะคะ ก็ให้เราไปถามเซลล์ก่อนเนาะว่าพี่รถรุ่นเนี่ยมันต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่ผมมีเงินส่งเนี่ย 3,000 4,000 5,000 นะคะแล้วแต่นะคะให้เรา ไปถามให้เขาคำนวณดูนะคะว่า เนี่ยมีเงินดาวเท่านี้ มีเงินผ่อนเท่านี้จะต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่ให้เราตั้งใจเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะไปผ่อนนะคะ ถ้าเราไม่คำนวณดูรายได้ของเราเราอยากได้เราจะเอารถมาเอามาเงี้ย พอออกมาแล้วผ่อนไม่ไหวผ่อนไม่ได้อะไรเงี้ยเงินเดือนไม่พอค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันจะ เสียรถเปล่าๆเนาะแบบเสียเวลานะคะเสียเครดิตของเรานะคะ เมื่อเราจะไปออกรถคันใหม่แล้วก็ ออกยากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้เราเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆเพื่อเราจะมีรถมาขับออกทริปด้วยกัน สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่หนูแดงด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย